ใจ ผู้สาวอำเภอนางรอง ใจอ้ายมันมองชื่ออำเภอเลยนี่ หนุ่มอุบล ไม่ใหญ่เด อำเภอสองแส เดี๋ยวตอนเย็นไลฟ์อีกรอบนึง
ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ
มันตอนนั้นจะไหลร้องเพลงอยู่ รอให้เว็บซี่เขามาก่อน จั่งสิเว้าข่าววันที่ 22 เพลงพี่ศศิภาออก 9 โมง ศศิภาวอนแฟน หัวหน้าหวัดดีจ้า หวัดดีนะคะ เดี๋ยวใกล้เข้าพรรษาแล้ว ไอ้จอย ไอ้จอย หัวหน้าเพิ่นถามมาคือบ่ร้องเพลงว่าซั่น เออ เอาแล้ว ยังบ่ถึงเวลาจ้ะ กินข้าวก่อน เดี๋ยวจะไลฟ์ยาวๆ ไปเลย ถึงแลงพุ้นล่ะ ก็บ่ได้อีกละ เพื่อหัวหน้าขึ้น เพื่อหัวหน้าขึ้นตอนเที่ยง หวัดดีนะคะหัวหน้า หวัดดีจ้า โอ้ เพิ่นมาก่อนหมู่เลยเว้ย หวัดดีจ้า ตอนบ่ายค่อยไลฟ์อีกรอบ รอจากหลังหัวหน้า หลังปู่เย็นนั่นแหละ ไลฟ์เช้าแลง ไลฟ์เช้าแลงไปโลด มื้อนี้หัวหน้าหยุดงาน โอ้ย แกมีหน้าที่เว้นน่ะ หวัดดีจ้า สวัสดีนะคะ กินข้าวก่อนเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังแป๊บนึง นี่จ้า เออเออ สวัสดีจ้า ฝากเพลงพี่สัติภาด้วยนะคะ สัติภาวอนแฟนนะคะ ออกวันนี้นะคะ9 โมง ช่วยไปกดแชร์กดไลค์ให้พี่เขาด้วยนะคะ สักชั่วโมงหนึ่งก็ลาลง ตอนเย็นก็จะไลฟ์ร้องเพลง เอ๊ะ มีพ่อกับหัวหน้าสองคนนี่เหรอวะ ไปแดกกันไหมวะ หวัดดีจ้ะพ่อ พ่อหวัดดีค่ะ หวัดดีทุกคนเลยนะคะ โปรโมทเพลงให้พี่ศศิภากัน ศศิภาวอนแฟนนะคะ ไปช่วยกดแชร์กดไลค์ให้เยอะๆ นะคะ ออกวันนี้ 9 โมง แล้วก็วันที่ 22 วันปิดฤดูกาลนะคะ ช่วยซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปเยอะๆนะคะ บัตรกลุ่มปิด199นะคะ บัตรหน้างาน120 FC พลพทั้งหลายช่วยกันหน่อยนะคะ ไปกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ไปช่วยติดตามเพลงพี่ศศิภาด้วยนะคะ ศศิภาวอนแฟนค่ะ ช่วยไปติดตามให้แกด้วยนะคะ แม่ติ๋มหวัดดีจ้าแม่ติ๋มหวัดดีค่ะ แม่ติ๋มหวัดดีค่ะ อุ้ย พ่อกับแม่ขึ้นมานำกัน เฮ้ย เอาแล้ว พ่อกับแม่มานำกัน เฮ้ยพ่อกับแม่มานำกันเอาแล้ว แม่ติ๋มหวัดดีจ้าหวัดดีนะจ๊ะขอบคุณค่ะแม่ เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆเด้อขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูจะไปหาเด้อแม่เด้อ หนูลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวตอนบ่ายตอนเย็นหนูจะไลฟ์ร้องเพลงอยู่แม่ สักหน่อย รอก่อน อ้าวเบื้องบนขึ้นบ่นี่ยอดคนดูเท่าใดแล้ววะ พ่อหวัดดีค่ะแม่หวัดดีจ้า ก้มลงกราบกรานลูกมาบนบานหน้าบ้านของพ่อ ช่วยไอ้ที่ไม่เคยท้อ ขอพรพ่อให้ช่วยบันดล ให้ความปลดเป่ามีเรื่องราวเรื่องรายใจคน หอบ กมลให้ลูกทุกคนก้าวฝัน ก้มลงกราบขอพรอย่าได้ข้องขัด เหมือนสมนัสสิทธิ์ของขัด ผ่านพ้นไป อย่าได้มีทุกข์ให้มีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัย หากพ่อขอพรยิ่งใหญ่ให้สมใจสมดังใจ ปอง ได้แค่นี้แหละ สวัสดีค่ะพ่อจ๋า พ่อแม่หวัดดีจ้า หวัดดีเด้อจ้า เดี๋ยวตอนแรกจะไล่ร้องเพลงอยู่ หัวหน้ามาคนแรกเลย หัวหน้ามาคนแรกเลย เอาชั่วโมงเดียวพอละ ไล่ไปเรื่อยๆ ให้ครบชั่วโมง แล้วก็ลง เย็นก็ไล่ร้องเพลง เอาสักครึ่งชั่วโมง มีแม่ติ๋ม มีหัวหน้า มีพ่อสะเดา ฮะ มาดู สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ เอาให้หนูครบชั่วโมงหน่อยนะคะพ่อ เดี๋ยวเย็นเจอกันใหม่ เดี๋ยวเย็นจะร้องเพลงให้ฟัง อ๋อ พ่อถามว่าพี่ช้างไปไหน พี่ช้างทำงานจ้ะพ่อ แกทำงานจ้า อ๋อ ถามว่าแม่สวยไปไหน ยังไม่เห็นเลยจ้ะพ่อ ยังไม่เห็นแม่สวยเลยจ้ะ แม่ติ๋มไม่ใช่ไปแล้วว่าแม่ติ๋ม สวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณพ่อค่ะ สวัสดีนะคะพ่อ ถามหาพี่ช้างอีกแก หนูก็บอกว่าทำงาน พี่ช้างทำงานจ้ะพ่อ ถามหาลูกเขยอีกแก ทำงาน จะบอกแล้วว่าแม่ติ๋มไปแล้ว แม่ติ๋มไปไรแล้วอะ หัวหน้าไปบ้านใดอีกเนาะ ไล่ไปจักหน่อยกัน ให้มันเลยเวลาไปอีก สักหน่อยกัน 10 นาที 5 นาทีไล่ไป แม่ติ๋มสวัสดีจ้า เออ หัวหน้ายังหัวหน้าไปแล้วมั้ง ขอลาลงแล้วนะคะพ่อสวัสดีจ้า บ๊ายบาย เย็นเจอกันใหม่ เย็นจะไลฟ์ร้องเพลงอยู่ บ๊ายบายนะคะ